สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง ป้ามาเข้าป่าเก็บเห็ด ป้าได้เห็ดกอนี่ กอนี่จะแปลกมากตรงที่เขาเกิดในกิ่งไม้น้อยๆ ไหมพี่น้อง ดู ดู ดูพี่น้อง คือดอกไม้อะจ้ะพี่น้องค่ะ ดู <laughs> งามหาย อุดมสมบูรณ์คัก แต่เขาบ่หลายเด้ค่ะ เพราะว่าเขาหนาวแล้วพี่น้อง อากาศหนาวเย็นแล้ว มานี่เบิ่งนี่ นี่ ป้าสิมาเอาเห็ดไปป่น ตอนนี้บ่าย 3 โมงแล้วจ้ะ วันที่ 20 บ่เอาหลาย ได้พอสมควร ก็สิกลับบ้าน ออกจากคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ไหวตาจ้ะ นี่ มักกอนี่หลายพี่น้อง นี่ กอนี่แหม ดู กอนี่มักให้ เฮ้ย <laughs> มักกอนี่แฮงจ้า ดู จำดอกไม้แล้วพี่น้อง เป็นช่อไหมดู มัก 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 แต่ก็มักทุกดอก เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวแล้วเขายังขึ้นอ่ะพี่น้อง นี่ มาได้เคิ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง มาย่างนำป่าซื่อๆ นี่ ก็ได้หลายเติบนะคะ โอ้ ได้หลายจะเฮียแหละสำหรับป้าคนเดียวนะจ๊ะพี่น้องนะ เห็นปะ งาม แล้วก็ขาส้มสวย ดอกกำลังงามจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ แต่ว่าบ่หลายเด้อพี่น้อง บ่หลายคือประเทศอื่น แต่หม่องมันหลายก็หลาย แต่ป้าบ่ไป นี่มันคือว่า มันใกล้บ้านที่สุดก็เอาตรงนี้อะจ้ะ แค่สิกินเนี่ย เอาแค่นี้ บ่ต้องไปไกลมาก มีไกลออกไปจักหน่อยนี่ก็ประมาณ 15 กิโลเมตร แต่บ่ไป หลายโพด หลาย หลายคักอีหลีด้วย แต่บ่เอาหลายจ้ะ เอาแค่นี้ นี่ก็ได้บักหลายเลยนี่ ถ้าให้เบิ่งอันนี้แหม เพิ่นงามแหม นี่ความงามของเพิ่นเนาะ นี่คือความงามของเพิ่น เป็นกอ แต่เพิ่นนี่หลงมาได้จ้ะพี่น้อง แต่ยังอ่อนๆ อยู่นี่ เห็ดผึ้งเกาลัดนะจ๊ะ นี่ เห็ดผึ้งเกาลัด หลงมา แสดงว่าตรงที่เพิ่นขึ้นมันอุ่นนะแม่พี่น้อง เมื่อวานฝนตกพายุเข้าอย่างรุนแรงเลยจ้ะ มืดหมดมื้อหมดเว็น เปิดไฟในบ้านตลอดเวลาเลยจ้ะ เหงามากๆ เลยเมื่อวานนี่ อดบ่ได้มื้อนี้ เห็นแดดจ้ำเข้าป่าเลยนี่ แดดเริ่มมืดหมดอีกแล้วพี่น้อง แดดเริ่มหมดแล้ว นี่สิกลับแล้วจ้ะ สิพากลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านแล้วนะ ดีใจนี่ แกงก็ได้ ผัดกะเพราก็โอเคจ้ะ เพราะว่าเห็ดตัวนี้นะ ลวกลงไปแล้วเนี่ย เขาสิเหลืออยู่จานเดียวน้อยๆ นึงนะ เห็ดนี่สิบ่อัน เหลือเบิ่งทรงหลายนะจ๊ะ แต่บ่หลายนะพี่น้องเนี่ย ไม่หลวงไม่หลายอะไรเลยนะจ๊ะ มันสิหยอบลงไปแหม มันสิเหี่ยวลงไปแหมพี่น้อง <laughs> มักอันนี้หลายนี่ มักเพิ่นนี่หลาย นี่ เป็นกอแหม อยู่กิ่งไม้น้อยๆ แหมพี่น้อง เป็นตาฮักแฮงจ้ะ เนี่ย เชื้อเขาเกิดนำกัน ไป กลับบ้าน ไปแวะเบิ่งทะเลสาบจักหน้อย หาเทื่อพ้อหงส์จ้ะ ไปพ้อหงส์ก็ได้ ลืมให้เบิ่งป่าตัวพี่น้อง นี่ป่าเขียวเขียวนี่คือป่าต้นสนจ้า เดี๋ยวไปอีกป่าหนึ่งก็สิเป็นป่าพวกหยังกะ ป่าพวกอันต้นโอ๊กสิแหมพี่น้อง ก็สิเหลือแต่กิ่งก้านสาขา สิบ่มีความเขียวแบบนี้เด้อจ้ะ สิบ่มีเลยมันเถาะ นี่ไงเขียวอยู่ เอา ย่างซนอย่างนี้ โอ้ย นี่คือป่าเขียว ป่าเขียว ป่าเขียว นะ แล้วเนี่ยพี่น้อง เขาเจ้าตัดต้นไม้ขายอุตลุดแล้วค่ะปีนี้ เบิ่งแน่ นี่คือป่าเห็ดเผิ้งหวานนะคะ ตัดต้นไม้ขายอย่างคักแล้วจ้ะปีนี้ ตัดน่าสิทุกป่าเลยพี่น้อง ปีหน้าสิไปเก็บเห็ดสาย <laughs> เขาเจ้าขายไม้แล้ว ป่าเห็ดของข่อย แต่ป่าไม้ของเพิ่นอ่ะพี่น้อง โอ้เนาะ นี่ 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 โอ้ เดี๋ยวข่อยสิไปเอารถ 10 ล้อมา ไปขายเมืองไทยก่อนเพิ่นไหมเนี่ย ฮะ ฮะ ตอนนี้เขาเจ้าบ่ทันขายเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นต้องฮอตแล้ว เพิ่นต้องจัด นี่ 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 นี่ทางนี้ไปพุ่น เพิ่นจะต้องอันจัดงานคริสต์มาสปีใหม่ไปก่อนนะคะ เนาะ นี่ โอ้โห ได้หลายคักพี่น้องเอ้ย ประเทศน้อยๆ แต่ได้ขายไม้เด้อจ้ะเด้อ โอ้ มีเลขงามพร้อมพี่น้องนี่ นั่นนั่นนั่น เออ 5180 59 นะ เฮ้ย อันใด อันนี้ก็คือกัน เจ้าสิเอาสีส้มไหมล่ะ ไหนล่ะ สีส้มนี่ไปใส่ สีส้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เออ สีส้มบ่เห็นจ้ะนั่นเด้ นั่นนั่นนั่นน่ะ สีส้มก็คือกัน เลขเดียวกันเด้อจ้ะ <laughs> และสีเขียวเห็นแจ่มค่ะพี่น้อง สีเขียวเห็นแจ่ม ข่อยมักคู่ท้ายจ้า <laughs> ข่อยมักคู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย ไปจ้ะ ลงไปทะเลจักบาทกัน ป๊าด พี่น้องดูนึกว่าใบไม้ <laughs> เห็ดเผิ้ง ป๊าด เห็ดเผิ้งใหญ่ไหมพี่น้อง มึงดู ป๊าด ใหญ่โตมโหฬาร เฮ้ย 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 ดู โอ้ พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักดู <laughs> ปะโถ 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 ใหญ่คักแท้ ปะโถ นี่เป็นเห็ดเผิ้งที่ใหญ่มากๆ โอ้ หางไก่งวงเฒ่าแล้ว โอ้โห บ่ทัน บ่ทัน บ่ได้ซาเลย เออ สิเอาไปทำซาจักถ้วยหนึ่งนะ โอ้ย บ่ทันเลยนะ ผุหมดแล้วจ้ะ นี่ โอ้ย ผุหมดแล้ว นี่คือหางไก่งวงจ้ะพี่น้อง นี่ นี่คือหางไก่งวงลายสวยนะคะ นี่ หางไก่งวง นี่จ้ะพี่น้อง ถนนสองเส้นนี่ ฝั่งขวานี่เป็นป่าเห็ดผึ้งหวาน เป็นป่าสนนะคะ ป่าสนสีเขียวตลอดทั้งปีเลยจ้ะ เพราะเขาบ่มีหล่นนะ ทางนี้ ทางนี้สิเป็นต้นโอ๊กนะ ทางนี้ติดทะเลสาบจ้ะ มองไปเห็นทะเลสาบเนาะ แล้วเขาก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ ไม่มีใบนะพี่น้อง ไม่มีใบ หล่นหมดแล้ว หล่นแล้ว นี่คือธรรมชาติที่แต่งจัดขึ้นมาให้ ซ้าย เขียวไปด้วยต้นสน นี่ ขีดเส้นด้วยถนนจ้ะ เส้นกั้นคือถนนอะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งทางทะเลจ้ะ ทะเลสาบ แล้วก็สิกลับบ้านนะแม่พี่น้อง นี่แหละ นี่แหละคือป่าที่เขาเหยียบเข้าไปในนี่นะพี่น้อง โอ้ย นุ่มนุ่ม เพราะใบไม้เขาหล่นทุกปีอะจ้ะ หล่นหล่นหล่นทุกปี นุ่มขนาดพี่น้อง นุ่มมาก นี่เนี่ย โอ้ย อ๋อ บ่ธรรมดาเด้ โอ้ย ยากยากเติบอะเนาะ ไปแล้ว ไปทะเลแล้วจ้ะ นี่คือป่าโอ๊ก ก็บ่แม่นป่าใหญ่เด้จ้ะพี่น้อง นี่ป่าบ่ใหญ่ ก็ติดถนนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นป่าคือกัน แล้วทีนี้ก็มาถึงทะเลสาบแล้วจ้า ถึงทะเลสาบแล้ว มันเงียบสงบมาก บ่มีลม บ่มีฝน แล้วก็ไม่มีแดด แล้วก็บ่เห็นหงส์จ้า น้องหงส์ไปไสหมด เงียบขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เงียบเงียบเงียบ <laughs> คนเข้าไปในเมือง หงส์ก็สิเข้าไปในเมืองบ่ ว่าไหม พวกนกพวกหงส์ไปไหนหมดเนาะ พวกน้องๆ ไปไหนเนาะ พวกเป็ดนงเป็ดน้ำนะจ๊ะ เออ เจ้าไปไส อุ๊ย เงียบสนั่นเลยพี่น้อง ปกติแล้วมันสิหลายขนาดนี้นะ เนี่ย เออ เอาเข้าไป แต่เก่าแต่ก่อน โอ้ย หงส์หลายจ้ะ หงส์หลาย เป็ดหลายนะ นกเป็ดนงเป็ดน้ำหลาย มื้อนี้คือเงียบสงัดแท้จ้า แล้วปลาล่ะมีบ่ ปลามีบ่ น้ำใสขนาดแล้วพี่น้อง มันเห็นทรายขาวเลยจ้ะ อันนี้เป็นทะเลสาบธรรมชาติ ธรรมชาติมาก ย่างเข้าไปข้างในนู้นน่ะพี่น้อง มีป่าบลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะ ป๊าด เงียบสงบเถอะพี่น้อง แม้แต่น้องหงส์น้องเป็ดน้องห่านก็บ่มีมื้อนี้ จั่งใดฮะนี่ เพิ่นไปไสในเมิด เพิ่นไปเที่ยวในเมืองบ่จ๊ะ โอ้ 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 มองไปเห็นไกลๆ พุ้นพี่น้องพุ้น ป๊าด อยู่ไกลๆ บ้านขาวๆ แหม โอ้ พี่น้อง พุ้น อยู่พุ้นหลายหลายหลาย ทางพุ้นหลาย อ๋อ ไอ้ยะ สวยอ่ะ แดดก็มีชั่วโมงเดียวพี่น้อง หายปั๊บปะหนึ่ง ออกมาบ่ทันแดดนะ เงียบสงบ แต่มองไปไกลๆ เห็นฝูงหงส์ ฝูงนก ฝูงเป็ดเต็มน้ำเลยพี่น้อง พู้นอยู่ทางพุ้นที่มีบ้านขาวๆ โน่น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  ทางพุ้น แล้วก็อยู่ทางพุ้นหงส์หลาย เป็ดหลายขนาดพี่น้อง โอ้ย ซูมบ่ได้เนาะ นั่นน่ะ บินรึบปับรึบลับเลยพี่น้อง หลายขนาด แต่มันอยู่ไกลคักขนาดพี่น้องจ๋า อยู่ไกลแฮงอะ โอ้ย สวยอะ